บ่าย เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สายๆแล้วล่ะนะทุกคนนะ ก็ตามที่เขียนไว้นะคะ นะ มาคุยกันค่ะ มือใหม่สำหรับ ถัก ไหมพรมนะ เป็นงานฝีมือนะคะนะเข้ามาคุยกันได้นะคะ เราก็ ยังคงถือว่าเป็นมือใหม่อยู่นะคะนะ อาจจะเสียงเบาหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเสียงแทรกด้วยอะไรเงี้ย ก็ขออภัยนะคะ อ่ะ มา วันหยุดนะคะนะวันนี้ก็ยังคงเป็นวันหยุดอยู่นะ1 สิงหานะคะ ผ่านมากับ การ ออกสลากกินแบ่งมาเมื่อวาน หลายคนคงจะ ช้ำใจนะ หรือหลายคนอาจจะ ปลื้มปริ่มนะ ก็ยินดีด้วยกับคนที่มีความปลื้มปริ่ม ส่วนคนที่ช้ำใจก็ มีงวดต่อไปให้สู้อยู่นะมา ตอนนี้อาจจะแบบว่า คุยกันได้ ไม่ค่อยนานนะไลฟ์สดตอนนี้ แต่เมื่อคืนนี้อยากจะบอกว่า มีเรื่องที่ ไม่ปลื้มใจ คือเมื่อคืนเราไปไลฟ์ในตอน สักประมาณ 2 ทุ่มของ Facebook ในแฟนเพจเรานะคะ เราก็ลองไลฟ์ดูนะ เขาเหมือนแบบว่ามีให้ดาวได้อะไรเงี้ยเราก็เลยลองไลฟ์ดูนะ แล้วก็เหมือนกับ Facebook อะที่แบบ เอ้ยไม่ใช่เหมือนกับ YouTube อะที่เขาให้เราในการทำไอ้ตัว ไลฟ์แล้วก็มี Super Thanks อะไรเงี้ย เราก็เลยลองดู ปรากฏว่าไอ้ตัวเมื่อคืนน่ะ เราไปไลฟ์ Facebook ค่ะ แล้วก็ ไลฟ์ไปได้ไม่เท่าไหร่หรอก มีคนเข้ามาอยู่คนหนึ่งเข้ามาดูแล้วก็ คอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์อะไรรู้ไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับ ไหมพรมเลย นะ เราถักไหมพรมนะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะ ขอดู พิมพ์มาอย่างเงี้ย ขอดู อันนั้นอ่ะ ของผู้หญิงอ่ะ แล้วคิดว่าปฏิกิริยาของเราจะเป็นยังไงล่ะ เราถักไหมพรมแล้วเข้ามาคนแรกแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์แบบนั้นน่ะ เราไม่ได้แคปไว้นะ เพราะว่าเราไม่อยากมีเรื่อง คือ ไอเราก็อยู่โซนงานฝีมือทำงานฝีมือคุยกันเรื่องงานฝีมือ แล้วเรามาเจอแบบว่า คอมเมนต์แบบ เออ ขอดู อวัยวะ ขอดู อะไรเงี้ย เราหือ เราเซนซิทีฟนะ แล้วก็แบบว่าน้ำตาร่วงอะคอ <laughs> น้ำตาร่วงเลยแล้ว มาทำอย่างนี้มาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ล่ะ มันรู้สึกไม่ให้เกียรติแล้วก็ คุกคามนะ จริงๆแล้วเนี่ยคือเราเขาบอกว่าเพื่อนๆบอกว่าแคปไว้ได้นะ แล้วก็ เหมือนกับแบบว่ารอหมายศาล <laughs> ให้เขารอหมายศาลซะ พิมพ์อะไรอย่างนั้นนะ มันเป็นการคุกคามอย่างหนึ่งนะคะ คุกคาม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาจะพิมพ์อะไรเนี่ย ให้ระวังระวังกันหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่า จะไปพิมพ์อะไรก็ได้กับใครนะ หรือแม้แต่คนรู้จักบางทีก็แบบ ไปมีหลักฐานไว้อะไรเงี้ย ไปพิมพ์มีหลักฐานไว้อะไรเงี้ย มันน่ากลัวนะ การที่แบบว่า โดนเรื่องอยู่ดีๆก็ไม่รู้อะไร แล้วก็ไปโดน ใครที่ไหนไม่รู้นะ มาคุกคามอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ โซเชียลมันเร็ว นะ เวลาคอมเมนต์อะไรให้คอมเมนต์อย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ให้เกียรติเขาด้วยนะ ไม่ว่า คือมันยังไงล่ะ เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครอ่ะ เราก็อยู่ในโซนของเรา สวัสดีค่ะ เราก็อยู่ในโซนของเรานะคะ แล้วก็ ทำงานฝีมือของเราไป ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ก็เพิ่งไลฟ์นะคะเพิ่งทำการไลฟ์เป็นครั้งที่2ครั้งที่3นะคะ เพิ่งกล้าออกมาเพิ่งเอาหน้าสดออกมา <laughs> แล้วก็มาลองเล่าอะไรอย่างนี้ดูนะคะเผื่อแบบว่าจะเป็นประสบการณ์ของเราอะที่มันเจอมาแล้วมัน ไม่ชอบใจไม่ปลื้มนะแล้วก็มันก็ไม่ดีสำหรับตัวเราด้วย นะ ก็แต่ว่า คิดว่าการที่เราโดนคอมเมนต์อะไรที่แบบ คุกคามแบบนั้นน่ะมันน่าจะมีอีกอยู่นะมีหลายคนบอกว่า ก็ให้เตรียมตัวไว้ด้วยให้เตรียมใจไว้ด้วย <laughs> ว่ามันน่าจะมีอีกนะคนแบบนั้นน่ะโรคจิตอะไรเงี้ย นะ อ่ะโอเคก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะโซนของเราก็คือการออกแบบการ เราเป็นพวกใช้ไอเดียค่ะ ก็ ไอเดีย พวกงานฝีมืองานศิลปะอะไรพวกนี้นะคะ อย่าง คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าส่งชิ้นงานไปสต็อกไปขายอะไรพวกนี้คือมีอะไรเราทำหมดอะเราทำอะไรได้เราทำหมดอะ มันจะเริ่มตั้งแต่ ไม่มันก็รู้สึกว่ายากนะคะแต่ละอย่างที่ทำเนี่ยก่อนที่จะทำได้เนี่ยเรามีความรู้สึกเหมือนกันว่ามันยากนะ แล้วก็ พอเริ่มไปใหม่ ๆ เนี่ย เราก็รู้สึกท้อแท้เหมือนกัน เฮ้ย เหนื่อยอะไรเงี้ยนะคะ แต่เราก็จะไม่ยอมแพ้นะ มันต้องมีทางที่ทำสำเร็จนะอย่างพวกเนี้ยนะ กว่าจะมาเป็นเจ้าตุ๊กตาพวกนี้ได้เนี่ย ชิ้นเล็กๆ เนี่ย เราจะเริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อน ยังไม่ทำพวกเสื้อพวกอะไรที่มันแบบลายยากๆปกติแล้วเราจะทำงานเกี่ยวกับการออกแบบนิตยสารนะทุกคน ไอตัวเนี้ย <laughs> งานถักไหมพรมเนี่ย มาทำเสริมนะ หัดทำเล่นๆนะ ไม่ได้จริงจัง แต่เริ่มจะมาจริงจังเมื่อตอนมี YouTube เนี่ยแหละ นะทำไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไว้ด้วยเอาไว้ดูอย่างนี้นะคะนะมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ช่วยเราในเรื่องของการมีช่องทางหารายได้นะคะ อย่างเช่นแบบมีคนเขาจะเอางานฝีมือไปขายที่ Etsy อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ตอนนี้ประเทศไทยยังไม่ได้เปิดให้สมัครใช่ไหมเราก็รอไว้ก่อนเราก็กำลังคิดอยู่ว่าฉันจะถักอะไรขายดีอะไรเงี้ยแต่ว่าใน Etsy ในของเขายังไม่เปิดให้ไทยสมัคร เพราะว่าเหมือนแบบเราก็ตามข่าวเขาอยู่นะคะนะอย่าง PayPal อะไรเงี้ยเวลาที่ใช้รับเงินน่ะ มันประเทศไทยใช้ไม่ได้แล้ว เหมือนในขายสต็อกอย่างเงี้ยไอ้ภาพสต็อกอะนะเราก็ใช้ PayPal อยู่ตลอด แต่ตอนนี้ก็ไม่มี PayPal แล้วก็ต้องไปหาค่ายอื่นนะ หาค่ายอื่นในการรับตังค์มีอะไรก็ทำขายหมดเลยออนไลน์อะนะตอนนี้ <laughs> มีคุณเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ดูอย่างเดียวไม่ค่อยคอมเมนต์ <laughs> แต่แบบว่าเราก็ดีใจนะที่แบบตอนนี้ก็มี3คนแล้ว ตอนแรกก็มีพี่ที่อยู่อเมริกา ยังไม่หลับไม่นอน อ่ะ คุยกันเรื่องไหมพรมต่อ คือไหมพรมเนี่ย สิ่งที่สำคัญ สวัสดีค่ะ Hi ก็ เนี่ยนะคะ ไหมพรมมันจะเป็นอย่างเงี้ย ผมเราร่วง แล้วเวลาถักไปเหมือนกับแบบถักส่งเมืองนอกเนี่ย ก็ ถักส่งเมืองนอกหรือว่าทำงานส่งลูกค้าอะไรเงี้ย พยายามเรื่องเส้นผมนะคะ อย่าให้เขาติดไปกับเจ้าตัวชิ้นงานของเรานะคะดูคอมเมนต์ไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้แวบๆขึ้นมาแล้วอ่านไม่ทัน เขาไลฟ์แล้วเขาต้องดูกันตรงไหน <laughs> ขออภัยว่าเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะ เพิ่งหัดไลฟ์นะคะ โอเค เจอแล้วนะ เดี๋ยวนะ วิธีทำคลิปให้คนดูคลิปเราเยอะไหมคะ ช่องเก่าหนูหาย <laughs> ช่องเก่าหนูหายไหนล่ะ ไม่ขึ้นอีกแล้ว เออวิธีทำคลิปให้คนดูคลิปเราเยอะๆ ไม่มีค่ะ <laughs> แต่ว่าอย่างหนึ่งคนที่ชอบดูอะ เออเหมือนถ้าเป็นงานฝีมืออะ คือเขาจะก็แบบเป็นกลุ่มๆนะ รู้สึกถ้าที่ตามดูก็จะมีพวกน้องหมาน้องแมว ถ้าแบบว่า เออเขามีเรามีจุดแบบ จุดขายในตัวเองนะ หรือว่าไปโดนใจทำอะไรไปโดนใจผู้ชมเข้าเนี่ย คือจะติดไว จะมีคนมาติดตามไว แต่อย่างงานไหมพรมเนี่ย มันเป็นงานเฉพาะกลุ่ม แล้วก็ วิธีการนำเสนอ วิธีการนำเสนอก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้มีคนมาติดตามเยอะๆอะค่ะ ชื่อคลิปเกี่ยวไหม ก็เกี่ยว สั้นๆ ได้ใจความ แล้วก็เหมือนกับแบบว่า ชื่อคลิปแต่บางทีแบบถ้าเราตั้งคลิปที่ทำให้คนฉงน แต่ว่าเหมือนแบบไปหลอกให้เขาดูอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีนะ <laughs> เหมือนแบบ เออ ตั้งชื่อไว้ให้แบบน่าสนใจเหมือนแบบคนฉงนอย่างเงี้ย คนสงสัยเขาก็จะเข้าไปดู แล้วก็ เอ๊ะ อะไร คืออะไร คนเขาจะเริ่มงงไงหรือว่าแบบเป็นพวกแบบ แต่บางที ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะอ่าฮะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คนมีชาวต่างชาติเข้ามาด้วย เราก็ไม่รู้จะพูดคุยอะไรกับเขายังไง เราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เออ ไอ้พูดเรื่องเก่งภาษาอังกฤษ ไอ้พูดภาษาอังกฤษเหมือนกัน YouTube เขาไปทั่วทั่วโลกเลยใช่ไหม ถ้าเก่งภาษาอังกฤษ ลองลองดูดิ บางทีนะคำพูดน่ะ แค่ไม่นั่นหรอก ไม่ มันก็ไม่ได้จำเป็นนะ บางคลิปเห็นไหม ไม่ได้ใช้การพูดเลย แต่มันแบบด้วยการกระทำอะ เออ มันแสดงด้วยการกระทำอะไรอย่างเงี้ย เขาอยู่ที่ไอเดียของเขา ส่วนเราก็แบบ เออ ถ้าแบบทำอะไรน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย แล้วมีคนเขาเห็นแค่รูปภาพอะไรเงี้ย เขาก็ เอ๊ะ เออ อยากทำนะอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วทำแล้วเอาไปทำอะไร <laughs> นอกจากเอาไปขาย มันคือช่องทางหาเงินอีกทางหนึ่ง เออ มันก็แบบว่าหลายทางนะ อย่างเช่น พี่ก็เขียนบทความอยู่นะคะ มีเนี่ย ถ่ายพวกนี้เสร็จแล้วก็เอาไปเขียนบทความนะ ช่วงนี้คือแบบแก่แล้วไง แล้วแบบ ไม่ได้ทำงานนะ ก็ยังไงก็ลองดูนะคะ ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไร ดูจากคนอื่นๆเขาก็ได้ แต่อย่าแบบ ถ้าเรา <laughs> พิสดารพิสดารเราไม่ค่อยถนัดนะ เรากลัวอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปทำนะ บางทีมันก็ดีและไม่ดี มีปะปนกันไปนะคะ <laughs> ไม่ค่อยชอบคอมเมนต์ใช่ไหมแต่ว่าก็ติดตามดูได้นะคะนะ เราก็เป็นมือใหม่นะเขาเรียกว่า beginner นะ I am beginner ก็พยายามนะ ตอนนี้ก็พยายามทำอยู่ที่หายไปก็คือเส้นเอ็น เอ็นอักเสบนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทำผลงานเกี่ยวกับงานฝีมือออกมาเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็จะไปเน้นแบบถ่ายสั้นๆ ถ้าถ่ายวิดีโอยาวๆเนี่ย เรากลัวว่าเส้นเอ็นเราจะอักเสบขึ้นมาอีกนะ ก็ไปเน้นเรื่องการขายสินค้าออนไลน์ แล้วก็ถ่ายทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มแรกนะ เหงื่อแตกอะ <laughs> ร้อน พัดลมก็ไม่กล้าเปิด เพราะเดี๋ยวเสียงพัดลมจะเข้าไป อู้ดู7คนดีใจมากเลย สวัสดีค่ะ โปรตุ เอ่อ <laughs> เป็นภาษาไทยได้ไหม <laughs> Say hi everybody Hello ค่ะ ภาษาไทยได้ไหมคะ นะ ก็ดีใจนะที่มีคนดูนะคะนะเอาไว้วันหลังเรามาไลฟ์อีกแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วนะ ขออภัยด้วยนะคะอ่ะแต่ว่าก็หาอะไรเหรอกำลังคุยกับเขาอยู่ค่ะ <laughs> คุยกับใครคะ <laughs> ฝึกอยู่อ้อ <laughs> ฝึกอยู่นี่คือถักเป็นแล้วใช่ไหมคะ น้องเนาะน่าจะเป็นน้องเราอ๋อกำลังทำวิดีโอใช่ไหมคะ เกี่ยวกับอะไร แต่ว่าถ้าโดนปิดช่องเนี่ยคือ ถ้าเราไปทำอะไรผิด ถ้าเราไปทำอะไรผิด นะ ผิดใจเขานะแล้วก็ผิดต่อกฎของเขานะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เขากำหนดไว้นะคะ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันผิดกฎ แป๊ว <laughs> คุยกับคนต่างชาติ อ๋อ ค่ะโอเค ก็ถ้าเราทำผิดกฎนะ คือ ทุกที่เลย เขาจะแบนเรา ไม่ว่าจะแบนแบบ ขั้นร้ายแรงคือปิด account เราไปเลย อย่างพี่ไปทำขายปกสมุด ใน Amazon คิด KDP ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรผิดเขาอะก็เลยโดนปิด account ไปเลย เพิ่งสมัครได้แค่ยังไม่ถึงเดือน โดนปิด account ไป ทั้งๆที่ ดูไอ้นี่ไปแล้วอะ หาข้อมูลแล้วว่าฉันจะต้องไม่ทำผิดกฎของ KDP แต่ฉันก็ทำผิด <laughs> จนได้ก็ไม่รู้ว่าไปผิดตรงไหนนะคะ เมื่อกี้มีสงสัยจะโดน แบตเตอรี่จะหมดแล้วมีเสียงเตือนด้วย นะยังไงก็สวัสดีทุกคนนะคะยินดีที่ ได้เห็นคนเข้ามาคุยเข้ามาคอมเมนต์ด้วย ฮะ อ๋อ มีคนให้หนูโปรโมทช่องให้อันนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง พี่โปรโมทช่อง พี่ก็มีโปรโมทของตัวเองเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นพี่อื่นๆเนี่ย มีให้ละเมิดให้ติดตามกัน ของ YouTube ใช่ไหม เหมือนแบบไป เฮ้ subscribe เราสิ เดี๋ยวเราไป sub เธออะไรไอ้ sub เธออะไรอย่างงี้ใช่ไหม แบบนั้นใช่ไหม ถึงโดน อะไรที่โดนมาก็เป็นประสบการณ์นะ ก็ระวังนะคะ เฮ้ย พี่ก็โดนค่ะ ตอนแรกๆอ่ะ คือพี่โดนเรื่องของการคลิก โฆษณาของตัวเองในช่องตัวเอง คือพี่ก็ไม่รู้อะแต่ พี่แค่อยากจะดูว่า ถ้าเราคลิกโฆษณาแล้วในช่องของเรา มันขึ้นมามันจะหน้าตายังไงอะไรตอนนั้นน่ะ คือตอนทำใหม่ๆนะคะ แล้วก็ เรา เราไปใช้ตัวแลนในวงเดียวกันในออฟฟิศอะแล้วเราก็ไปคลิกของเครื่องเพื่อนบ้าง ของเครื่องตัวเองบ้าง เครื่องหัวหน้าบ้างอะไรเงี้ย เสร็จแล้วทีนี้เราโดนแบนไปเลย เพราะว่า <laughs> เขาคิดว่าเราไปปั๊มไอยอดไอตัวโฆษณาที่แบบคลิกๆอะนะโดนไปแบนไปประมาณเดือนหรือ3 เดือนนี่นะคะ ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ก็เลยกลัวมากกับการที่จะหลงไปคลิกโฆษณาในแบบเราเปิด account ของเราอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราไปมือไปจิ้มโดนอะไรเงี้ย ก็เลยกลัวกลัวเรื่องนั้นอยู่เหมือนกัน <laughs> แม้แต่ตอนที่แบบว่าเฮ้ยฉันถักอันนี้ไปแล้วนะ แล้วฉันลืม ฉันจะกลับไปดูอะไรเงี้ย พอจะกลับไปดูอย่างเงี้ย เราต้องเข้าไปแบบ เข้าไปยังไงอะที่จะไม่ให้โดนเรื่องเกี่ยวกับการใช้ account ตัวเองเข้าไปดูอะไรเงี้ยเออ ก็ลองดูนะ อะไรที่แบบผิดพลาดไปแล้วก็บางทีแบบ มันจะเอาคืนมาไม่ได้ คืออาจจะโดนแบบแบนไปตลอดเลยอะไรเงี้ยนะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะว่า เดี๋ยวเราก็สู้ๆกันใหม่นะ แต่ตอนนี้คือพยายามอย่าทำอะไรที่มันผิดกฎนะ คนดูเยอะๆ มันต้องอยู่ที่ฝีมือเรานะ แล้วก็คนเขาชอบดูจริง ๆอะ่ะ ลองดูสิ อย่างน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ย พี่มี TikTok ไหม ไม่ได้ทำ เพราะว่าไม่มีรายได้ เราก็ไม่ทำ แม้แต่จะให้ขายสินค้าใน TikTok เราก็ยังไม่ไป สินค้าเราน้อยนะคะ แล้วก็ TikTok มัน มีแต่ว่าไปสอนแบบนั้นมันก็ไม่ได้อะไรไง เรายังไม่มีสินค้าค่ะ อยากไปอยู่แต่ว่านะ มันยังไม่มีรายได้เกิดขึ้น เราก็ยังไม่อยากไป คือได้แค่โชว์อย่างเดียวเนี่ยได้แค่สอนอย่างเดียว ก็เดี๋ยวยังไงก็ศึกษาดูต่อนะคะ นะ มันอยู่ที่ดวงแล้วก็คอนเทนต์นะ คนเขาจะดูหรือไม่ดูเนี่ย ก็อยู่ที่เราด้วยนะ ถ้าน้องหน้า <laughs> เอาง่ายๆ ถ้าเราหน้าตาดี <laughs> เนี่ยหน้าตาไม่ดีขี้เหร่อยู่เนี่ยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาแล้วจะเป็นลักษณะยังไงนะ เน็ตหลุดจ้า เน็ตหลุดไปแล้ว ร้อนด้วยนะตอนนี้ โอเค วันนี้ก็ไลฟ์แค่นี้นะคะ 21 20 จะ 22 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอนะวิดีโอที่ตัดต่อนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ในช่วงเสื้อกันหนาวแขนเสื้อนะคะ เดี๋ยวรอเวลาไปถ่ายทำในการถักจบในช่วงของแขนปลายแขนของที่เป็นลูกฟูกนะ เดี๋ยวก็รอกันหน่อยนะคะนะจะเสร็จแล้วนะ อีกนิดนึงเองนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ